วันนั้นก็ได้เปิดประเด็นไว้ ในเรื่องของการสนใจ ปรมัตถธรรมของหมู่คณะของเรา นะแล้วก็มีความสงสัย ในคำบางคำที่เขาใช้พูดกันในปรมัตถธรรม ฟังดูแลยากๆเหมือนกับคำพูดสมัยก่อนที่เราพูดคำว่าวิสุทธิมรรคนี่ฟังยาก แต่ปัจจุบันนี้ก็พูดคำว่าวิสุทธิมรรคได้เราไม่ใช่จะพูดได้ทุกคนนะ คนต้องมีเชื้อคือเคยมี อะไรบุญเก่ามาก่อนถึงจะพูดคำนี้ได้เช่นเดียวกันกับคำว่าปรมัตถธรรมเนี่ย ก็จะเป็นคำที่ ดูยาก แล้วต่อไปในคนที่มีเชื้อก็จะพูดได้ นะคำว่าปรมัตถะ ก็มาจากคำว่าปรมะซึ่งแปลว่า สูงยิ่งที่สุด บวกกับอัฏฐะ แปลว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ ธรรมบวกกันสามคำ ปรมะบวกอัฏฐะบวกธรรม หรือธรรมะเนี่ย นะก็ใช้หลักภาษาบาลี ปรมะบวกอัฏฐะก็เป็นปรมัตถะ แล้วก็บวกกับธรรม นะก็เป็นปรมัตถธรรม นะเป็นการสนธิซึ่งแปลว่าธรรมะ สูงสุดที่จะทำให้เกิดประโยชน์หรือทำให้ธรรมะที่ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือพ้นไปจาก ห้วงน้ำคือวัฏทุกข์เนี่ยได้ แต่ก็ฟังเอาไว้บางทีขณะนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดประโยชน์อะไร หรือฟังแล้วก็ดูเหมือนกับไม่ใช่บรรยากาศ ดูเหมือนไม่ใช่การ แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ไว้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้หรือจำเอาไว้บ้างเนี่ย ถึงคราวที่เรากำลังเข้าสู่เขตของความทุกข์เนี่ย หรือเขตของการที่เราไปติดในความหลง ความโลภความอยากได้ความโกรธพวกนี้ช่วยได้ ธรรมะที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี้ช่วยได้ แล้วก็ เอาแบบที่มันเป็นเรื่องของ ต้นๆเลยก็แล้วกันนะคือเนื้อหาของปรมัตถธรรมเนี่ยท่านพูดถึงแค่นิดเดียวเองคือเรื่อง นะรูปธรรมกับนามธรรม คือเอาสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกเนี่ยแยกออกเป็นสองส่วน นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดามารพรหมอะไรก็ตามเนี่ย ท่านไม่พูดในเรื่องของปรมัตถะเนี่ย หรือว่าคำความรู้ธรรมะอันยิ่งเนี่ย ท่านจะให้รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จริงแล้วมีแค่สอง นะเป็นปรมัตถบัญญัติคือของจริงเนี่ย มีสองคือรูปธรรมกับนามธรรม คำว่ารูปธรรมกับนามธรรมนั้น เราก็พูดกันได้เรื่อยๆนะเคยได้ยินบ่อยๆมันก็รูปธรรมนามธรรมนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิด เราไม่เข้าใจ โดยพยัญชนะปุ๊บเนี่ยก็ พอพูดได้เพลินๆคำว่าธรรมะเนี่ยโดยศัพท์แล้วแปลว่าสิ่งของ คำว่าธรรมะเนี่ยนะแปลว่าสิ่งของ อาจจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นข้อความ อาจจะเป็นต้นไม้อาจจะเป็นสัตว์อาจจะเป็นบุคคล หรืออาจจะเป็นคำพูด เขาก็เรียกธรรมะหมด ตอนนี้รูปธรรมก็คือสิ่งของที่เป็นรูป นะให้เห็นอย่างเงี้ยมันจะได้เข้าใกล้ตัวเราถ้าบอกรูปธรรมนามธรรมบางทีก็ เพ้อเพ้อไป แต่ถ้าเรา เข้าใจว่าจริงๆมันเป็นสิ่งของที่ถ้าเป็นรูปธรรมคือ ไอ้ที่มันมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยมองเห็นได้ ได้ยินเสียง ได้กลิ่น หรือว่าสัมผัสด้วยลิ้นได้ ตลอดจนถูกต้องที่กายเราได้เนี่ย เขาเรียกพวกนี้ว่ารูปหมด เป็นสิ่งของที่เรียกว่ารูป นะพอเอามาผสมกันเป็นภาษาบาลีก็เรียกว่ารูปธรรม คือสิ่งของที่มองเห็นได้ ด้วยสัมผัสทั้งห้า ต่อมาก็คือนามธรรม คือสิ่งของที่มองไม่เห็น และไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยประสาททั้งห้า คือมองด้วยตาก็ไม่เห็น นะ ฟังด้วยเสียงก็ไม่ได้ยิน เอาจมูกไปดมก็ไม่รู้ไม่มีกลิ่น เอาลิ้นไปแตะ ก็ไม่รู้รส หรือว่าไม่สามารถถูกต้องด้วยกาย พวกนี้ท่านเรียกว่านาม คือมันใช้เรียกเฉยๆแต่ไม่มีตัวตน เนี่ยมันมีแค่นี้เขาให้เห็นว่าจริงๆแล้วในโลกเนี่ย ถ้าเราศึกษาไปเรื่อยๆหรือมองเห็นอย่างแท้จริงแล้วไอ้ที่เป็นคนนั่งอยู่ตรงนี้เป็นพัดลม เป็นรถยนต์เป็นหลอดไฟ เป็นเสื้อผ้าเนี่ย จริงๆนะมันเป็นแค่รูปกับนาม ก็คือมีเห็นด้วยตาก็ได้หรือว่า ไม่สามารถสัมผัสได้ คือไม่รู้อยู่ที่ไหน มีแค่นั้น ที่ท่านสอนเรื่องปรมัตถธรรมหรือว่าธรรมะอันยิ่งสูงยิ่งนั้นก็เพื่อที่จะทำให้เราเองนั้น คลายความไปยึดถือเอา ในภาษาพระท่านเรียกว่ายึดมั่น ถือมั่น คือไปยึดถือเอาว่า เป็นของเรา ยึดถือว่าเป็นเรา นะที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านฟันธงไปเลยว่ายึดว่าเป็นตัวกู ยึดว่าเป็นของกู ดูเผินๆเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมะไกลตัวแต่พอมาเป็นตัวกูของกูเนี่ยลองมานึกเอาแล้วกันว่า เราก็ไปยึดว่าอภัยสมุทรนี้เป็นของกู อภัยสมุทรนี้ก็เป็นตัวกูมันก็เริ่มเข้ามาใกล้เรา ไปยึดว่า พระอาจารย์มนัสเนี่ยเป็นของกู นะพระอาจารย์มนัสเนี่ยเป็นตัวกู ก็เกิดมี ก็เรียกว่าเกิดไปติดไปยึดเอาถือเอา พอไปยึดเอาถือเอาปุ๊บมันก็เกิดเรื่อง ราวต่างๆที่ทำให้ วุ่นวายกัน นี่คือดึงเข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นเอาโดยเอาสมมุติตรงนี้ใกล้ๆนี้จะเห็นว่า นะไปยึดเอา อย่างกรณีที่ไปยึดเอาราคายาง ว่าราคายางตอนนี้มัน200ราคายางตอนนี้มัน80 บาท80 บาทก็ เสียใจ200ก็ดีใจ ก็คือไปยึดเอาตัวเลข ว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันเป็นของจริงแต่ที่จริงแล้วไม่จริง ตอนนี้จะว่าจริงหรือไม่จริงก็ต้องไปดูที่วันสองวันเนี่ย คือเราดึงกลับมาให้เห็นเป็นความจริงได้ เราจะเห็นว่าเขาพนมที่จังหวัดกระบี่นั้นถล่มลงมา ไล่ที่200หรือว่า80 บาทเนี่ยมันไม่มีเลย เพราะมันถล่มลงมาแล้วต้นยางก็ไม่เหลือเจ้าของสวนยาง ก็ไม่เหลือ มันไม่เหลือหมดเลย ไม่เป็นของกูไม่เป็นตัวกู คือถ้าเรามองตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า เราไปยึดมัน พอไปยึดมันก็ทำให้เราเองนั้นวุ่นวายใจ ตอนนี้บางคนนี่ยึดเอามากๆยึดเอามากๆอย่างเช่น เขาก็มีข่าวออกมาเมื่อเดือนที่แล้วตอนราคายาง จาก180แล้วมันเหลือ80คนที่ รับซื้อยาง คณะหนึ่งก็เกิดไปยึดว่า180นี้มันยังไม่น่าพอใจ ซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ เขามาขาย180 181 182ก็ซื้อเก็บไว้ ไม่มีเงินก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา กล่าวว่าถ้ามัน200เมื่อไหร่นี่ก็ซื้อมา180ขาย200นะ1 กิโล ก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกตั้ง20 บาท นะ10 กิโลก็200 100 กิโลก็ 2,000 1,000 กิโลก็ 20,000 เรามีอยู่สัก100 ตัน คิดเบ็ดเสร็จคราวนี้เนี่ยถ้ารอมันขึ้นอีกสัก 4-5 วัน เราไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ให้หาเลขให้ยากเขาคิดอย่างนั้น ก็ได้แน่นอนประมาณสัก 4-5 ล้านใช้เวลา 4-5 วัน นะคือไปยึดเอาตรงตัวเลขตรงนั้นเข้า พอเสร็จแล้วก็ปรากฏว่า ราคายางมันเหลือ80 บาท คือมันค่อยๆลง จาก180เหลือ170 160 150แล้วโดดมาเป็น100แล้วโดดลงมา80เกิดตัวกูของกูขึ้นมา ผูกคอตาย ตกลงไอ้ตัวเลข80หรือตัวเลข200ที่มันเป็นสมมุติเนี่ย แล้วเราไปยึดว่ามันเป็น ของจริงพวกก็ เราก็ไม่ได้ครอบครอง ไม่ว่ายางนั้นจะยังอยู่ยังไม่ได้ขายเนี่ย ก็กองเป็น สมบัติของคนในโลกนี้ นะตัวเองก็ไม่ได้อะไร อันนั้นก็เกิดจากเราไม่เข้าใจปรมัตถธรรมคือไม่อยากสนใจ ว่าจริงๆทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่สิ่งของที่จับต้องได้ ด้วยประสาททั้งห้าได้แก่ ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ มีตาหูจมูกลิ้นกายห้าอย่างนี้ หรือว่าไม่สามารถสัมผัสด้วยประสาททั้งห้า ที่เรียกว่านาม ทั้งสองอย่างเนี่ยรวมกัน ศึกษาอยู่แค่นี้ คือศึกษาเรื่องรูปกับนาม ถ้าเราศึกษาแค่นี้มันน่าจะง่าย ไม่ต้องไปเรียนตั้งแต่อนุบาลป.1 ป.2 ป.3 ป.4 มัธยมศึกษาปีที่5ปริญญาตรีปี1ปี2ปี3ปี4ปริญญาโทอีก2ปีปริญญาเอกอีก1ปี หรือ2ปี รวมไปเสร็จก็อยู่กับการเรียนเนี่ยยาวนานถึง เกือบ20ปี แต่ก็ไม่สามารถเข้าใจเรื่องนามกับรูปได้ แต่ถ้าเรียนแค่นี้แค่นามกับรูปอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถได้ปริญญาเอก ความจริงของชีวิต ซึ่งถ้าเราศึกษาเอาจริงแล้ว เป็นไปได้ อย่างอาตมาเองก็ทั้งศึกษาทั้งประเภทเนี่ยป.1 ป.2 ป.3 ป.4 นะจนถึงปริญญาตรีก็กำลังจะไปปริญญาโท แต่สิ่งที่น่าสนใจก็เป็นแค่นามรูปเท่านั้น เราก็จะขยายกัน เพิ่มขึ้นใน โอกาสต่อๆไปว่า รูปนั้นเป็นอย่างไร นามนั้นเป็นอย่างไร แล้วมันทำไมมันถึงได้สร้างเรื่องมากมายจน แย่งแผ่นดินกัน แย่งกันกินแย่งกันอยู่แย่งกันใช้ แย่งกันครอบครอง ทะเลาะกันฆ่ากันหรือตัวเองก็ฆ่าตัวตาย ไอ้เพียงไม่เข้าใจเรื่องนามกับรูปซึ่งมีศึกษาแค่นี้นิดเดียวเนี่ยแต่ไม่ศึกษา ไปศึกษาเรื่องที่เยอะแยะไปหมด นายย้อนกลับมาตรงนี้เราก็คงจะรู้กัน ในโอกาสต่อไปในวันพระถัดไปเอาเป็นวันพระอย่างเดียวก็แล้วกันคุยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆยาวนานแค่ไหนก็แค่นั้น แต่จริงๆแล้วอาตมาก็บันทึกเทปไว้ ที่จะไปเปิดในชื่อธรรมะว่าปรมัตถธรรมเนี่ยเวลาอื่นอยู่แล้วแหละ มี นะก็สนใจฟังก็ ติดตามฟัง นะซึ่งก็คงจะต้องมาคุยกันเรื่องตารางออกอากาศแน่นอนชัดเจนสำหรับทีมงานว่า เรื่องเวลาออกอากาศนี้เคลื่อนไม่ได้ สำหรับธรรมะคือต้องตรงเวลาทุกวันเพราะว่า จะทำให้ผู้ฟังที่ท่านติดตามแต่ละเรื่องนั้น ท่านไม่สับสน ไม่เคลื่อนไปมากเกินไปอาจจะสักนาทีสองนาทีพอได้ นะซึ่งก็จะคุยกันเอาวันนี้เราได้รู้นะเปิดประเด็นเรื่องธรรมะที่จะทำให้เรา ไม่ต้องเวียนตายเวียนเกิดไม่ต้องมีความทุกข์ ไม่ต้องไปยึดถือว่าเป็นตัวกูของกู นะไม่ต้องไปยึดถือเรื่องตัวเลขต่างๆเอามาเป็นที่ตั้งเป็นที่ระลึกเป็นสรณะ ซึ่งอาจจะทำให้เราเองนั้น เกิด วิบัติต่างๆได้ นะก็คือศึกษาเพียง นะสิ่งของที่จับต้องได้ที่เรียกว่ารูปธรรม ด้วยสัมผัสทั้งห้าได้แก่ ตาหูจมูกลิ้นกาย ของเราเนี่ยไปรับรู้ ถ้ารับรู้ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย ท่านเรียกว่ารูป สิ่งของนั้นคือรูป เรียกเป็นภาษา ปรมัตถธรรมที่เขาใช้บัญญัติกันเรียกว่า รูปธรรม ส่วนอีกพวกหนึ่ง คือไม่สามารถที่จะใช้กายหรือว่าประสาททั้งห้าสัมผัสได้ นั้นท่านเรียกว่านาม นะหรือว่าสิ่งของนั้นเรียกว่านามเรียกว่านามธรรม นะจะเป็นอย่างไรก็โอกาสต่อไป ขอบุญไม่มีประมาณที่ท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมกัน ทำวันพระทุกวันพระให้มีค่า ช่วยกันรักษาประเพณีของชาวพุทธที่เก่าแก่ที่สุด ในโลก มาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อายุที่ยืนยาวของพระพุทธศาสนาเป็นไปเท่าไหร่ก็ตามขอให้ท่านทั้งหลายนั้นมีอายุ ยืนยาวกว่าแสนโกฏิล้านเท่า ให้ท่านทั้งหลายนั้นเข้าถึงปัญญาอันเยี่ยมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายดายเป็นอัศจรรย์ ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้ดีแล้ว ขอธรรมเหล่านั้นจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายไม่มีตกไม่มีหล่นเข้าใจได้ง่ายเป็นอัศจรรย์ ให้เป็นอย่างนี้แน่นอนไม่แปรผันด้วยสัจจาวาจานี้ จงทุกประการเทอญสาธุ